ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ธัมมังรัมสามิ สุปฏิปาโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับ การศึกษาก้าวไกล ทันสมัยเทคโนโลยี มีดีเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตที่ดี สืบสานประเพณีท้องถิ่น ครับสำหรับ วันนี้นะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง